ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้าน M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็อยู่กับพวกเราที่ญี่ปุ่นอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะพามาชมรถไถ KUBOTA เค แอล นะคะ สองห้าศูนย์ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบนะคะ ยี่สิบห้า แรง ก็เป็นรุ่นใหม่ของ KUBOTA นะคะ ก็ติดยี่ห้อ เค แอล นะคะ เป็นรุ่น เค แอล รุ่นใหม่แล้ว เดี๋ยวพามาชมระบบเกียร์กันบ้างนะคะ คันนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์คล้ายๆ จี แอล นะคะ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ปกติ ตัวนี้ก็จะเป็น High Low นะคะ ดึงถอยหลังเป็น High นะคะ ผลักมาข้างหน้าเป็น Low ค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ shuttle นะคะ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ ถ้ารวมกันก็จะเป็น สิบหก เกียร์นะคะ ผลักไปข้างหน้าเป็นเดินหน้านะคะ ดึงไปข้างหลังถอยหลังค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ เป็นไฟแล้วก็ ขับสองขับสี่นะคะ ก็จะอยู่ตรงหน้าตรงตรงหน้านี้ แล้วก็เครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะคะ ไม่ต้องเผาหัว เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะ เบาะเขาจะเป็นเบาะสปริงนะคะ ปรับได้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับปรับขึ้นลงได้ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ข้างหลังเบาะเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยรวมนะคะก็ยังถือว่าสภาพโอเคนะคะ ไม่ได้มีผุไม่ได้มีอะไรนะคะ ไม่ได้มีสนิม ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บอุปกรณ์สำหรับใช้ในยามฉุกเฉินนะคะ หรือว่าเก็บน้ำเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย ก็ สามารถทำได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ต้องแจ้งลูกค้าก่อน เรายังไม่ได้ล้างนะคะ รถเข้ามาสภาพเดิมๆ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูก่อนค่ะ ก็ตัวนี้มาพร้อมกับหลังคานะคะ เป็นของ KUBOTA ออกจากศูนย์เลย ก็เป็นหลังคาทนทาน ทนทานเลยค่ะ ติดสติกเกอร์ KUBOTA อะไรมาพร้อมเสร็จสรรพนะคะ เป็นชุดเดียวกันเลย แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ก็เดี๋ยวทดสอบให้ดูตอนที่สตาร์ทรถนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวโครงของโรตารี่นะคะ ถอดถอดออกง่ายนะคะ สามารถเปลี่ยนไปเป็นอ่าเป็นผานไถนะคะ หรือว่าจะเป็นตัดหญ้าก็ได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแขนช่วยยกมา คือ อันนี้ก็จะเป็นกระบอกช่วยยกนะคะ ติดมาทั้งสองข้างเลย ก็จะเป็นส่วนที่แตกต่างออกไปจากรุ่น จี แอล นะคะ ก็คือจะอัพมาแล้ว ตัวนี้เป็นกระบอกปรับเอียงนะคะ ยังสามารถปรับเอียงได้ปกตินะคะ ลืมแจ้งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแจ้งราคาไว้ก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็เป็นราคาที่รวมเช็คสภาพนะคะ ใช้งานได้ คือเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เปลี่ยนกรอง แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ใหม่ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ รถคันนี้นะคะก็จะเป็นสีเดิม เป็นสีเดิมจากญี่ปุ่นค่ะ บริเวณกระโปรงนะคะ ก็จะมีรอยขีดข่วนนิดนึงนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ที่เติมน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านหน้านี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ เป็นใช้ดีเซล มีกระจกมองหลังให้ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพามาดู อันนี้ก็จะเป็น ห้องเครื่องทางด้านขวามือนะคะ บริเวณเบาะทางด้านขวามือของเรา อันนี้จะเป็นตัวยกโรตารี่ขึ้นลงนะคะ ส่วนตัวปรับนะคะ ตัวปรับสวิงก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ มีไฟนะคะ เขาก็จะเป็นอ่าเป็นแท่นออกมานี้นะคะ คล้ายๆแบบรถยนต์แล้ว แล้วก็จะมี automatic นะคะของโรตารี่ ก็อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ มีคันเร่ง คันเร่งมือให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นล็อกเบรกนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สงสัยว่า เอ้า อ่า พี ที โอ อยู่ตรงไหน พี ที โอ อยู่ใต้ใต้พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีสี่เกียร์ค่ะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตรงนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะคะ ก็สีสวยนะคะ ก็เป็นเดิมๆเลย หน้าไฟนะคะ ไฟเขาจะเป็นตาเฉียวแล้วนะคะ สวยเลยค่ะ ตรงนี้ ข้างหน้าก็จะมีเวทเข้ามานิดนึง ตอนนี้นะคะ รถยังไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เราก็มีการเดี๋ยวจะถ่ายเปลี่ยนแบตใหม่ให้ด้วย โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะ คันนี้ก็พวงมาลัยปรับเข้าออกได้นะคะ ก็จะเหยียบตรงนี้ ตรงตรงที่มีเท้าข้างหน้าซ้ายนะคะ ก็ดึงออกดึงเข้าได้นะคะ สามารถปรับให้เข้ากับตัวเราได้นะคะ อยากจะ ดึงมาใกล้หรือว่าถอยไปไกลนะคะ ก็ได้เช่นกัน อืม จิกัง
教えて。
จิกัง จิกังโน อ๋อ อันนี้เป็นชั่วโมงนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นเกียร์ว่างนะคะ อ่า โคเรเทสมิเตมิเต ถ้าเข้าเกียร์นะคะ มัน ก็จะไล่เกียร์ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเราไม่สตาร์ทนะคะ มันก็จะไม่โชว์นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบอย่างที่แจ้งไปก็เป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ それ何？
点検。
さんじゅっキロ経った？
多分そうやろ。
ก็คันนี้ก็จะเป็นรถปี สองพันแปด นะคะ ใต้ฝากระโปรงไม่มีรอยผุใดๆ เดี๋ยวมาลองขับให้ดูกันค่ะ
はい。
ไฟหน้านะคะเป็นโปรไฟเลี้ยวนะคะ จะมีสองตำแหน่งบริเวณที่วางเท้าแล้วก็บริเวณเสา
ハザード。全部。わからん。線が抜けとんねん。わからん。
เดี๋ยวแต่นะคะ เดี๋ยวเราเช็คให้
はいな。
อันนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบเลี้ยววงแคบค่ะ เลี้ยวเร็ว รถค่อนข้างตัวใหญ่เลยนะคะ ยี่สิบห้า แรง ถ้าเทียบกับ KUBOTA บ้านเราก็น่าจะประมาณ สามสิบ กว่าได้ค่ะ ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสี่ ประมาณนี้ค่ะที่เราขับ
これハイギア。
ที่เราขับอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น high gear นะคะ ก็จะความเร็วประมาณนี้ค่ะ
ローギア。
อันนี้เป็น low gear ขับง่ายนะคะ เป็นเกียร์ shuttle คันนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะ ก็จะมีตัว เป็นคันใหญ่แต่ว่าขับง่ายๆเลย เลี้ยวแบบเบาๆนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อโอเคจ้ะอ๋อสวิงだけ見てみる？
ตัวนี้ปรับเอียงนะคะ ปากกระบอกปรับเอียง ซ้ายขวา
ここは回んよるけん。
อ่า やってみて。
いちよいち今が。
อันนี้
に。また今。
มัน
ああ、当たってるだけ。
ใช่ค่ะ โรตารี่นะคะอ่าจะไม่ใช่เป็นโรตารี่ขนาดนี้นะคะ ก็จะเป็นโรตารี่ขนาดเมตรสี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคนละตัวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ อืม โอเค หากท่านใดสนใจก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะคะ หรือว่าทาง ไลน์ ไอ ดี ก็ยินดีค่ะ เพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยนะคะ เป็น M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นดับสวิตช์กุญแจนะคะ ก็เวลาดับนะคะ เราก็ค้างไว้ที่เกียร์ว่างนะคะ แล้วก็ดับ ค่ะ เครื่องนิ่มๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพา เดี๋ยวมาพามาชมรถกันบ้างนะคะ ตอนนี้ทางร้านเราก็มีหลายรุ่นหลายราคานะคะ เริ่มจากแบบ
この中のチェーンだけ。
ช่วงแบบ ห้าหกหมื่นไปเป็นต้นไปเลยนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ คันไหนก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มีทุกยี่ห้อนะคะ ไม่ใช่ทุกรุ่น มีทุกยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น KUBOTA อิเซกิ ยันมา มิซูบิชินะคะ ฮิโนโมโตะ ก็มีนะคะ ก็หากท่านใดสนใจก็ add ไลน์กิ้งก้างเข้ามาสอบถามได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ